บานมี yes
บันหมี่
แต่บันหมี่ I I need to eat more นะ because
ใช่
แม่แม่ก็กินไปเยอะอยู่นะเมื่อคืน
I think
ก็กินก่อนกินจนหมดอ่ะ
no ไม่เราต้องแบบเราต้องหลายๆร้านเราต้องหลายๆ
แม่ชิม
Just taste is not all eat you know.
ร้าน I need to eat all wide taste.
<laughs> Please ride motorbike in Vietnam. Woo.
Ooh,
I don't know.
need to try.
I'm not I'm not good at motorbike. I'm not good at driving. Maybe get on behind.
อืม
Yeah. พี่กี้ขับ <laughs> He can drive.
กรี๊ดค่ะ ก็คือ like last night เนาะตอนข้ามถนนนะ
กี กี
กรี๊ด กลัว กลัว
Exciting อ่ะ
ตลกน่ารักคนกรีดตามแม่
เออ เขาเขาเขากำลังเขาแซวเรา
เราเศร้าเรา
จริงๆนี่
เป็นคนสวยไงมาก
เวียดนามมีแหนมเนืองไหมเอาจริง
มีเมื่อทำไมเมื่อวานตรงที่มันเป็นปอเปี๊ยะทอดที่เรากินอ่ะมัน
มี
อ่า
คล้ายๆกับแหนมอยู่นะข้างใน
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเปรี้ยวๆ
อ๋อไม่ใช่
ใช่เหอะ
ไม่หมายถึงว่า
มันคือหมู
มันคือแหนมเปรี้ยวแต่ว่าเธอเคยกินแหนมเนืองปะ
ไม่เคยค่ะ
เออ
แหนมเนืองที่เป็นแบบอารมณ์แถวบ้านเราที่มีห่อผัก
ใช่จริง ๆ เวียดนาม
ไม่รู้ว่ามัน
แหนมเนืองนี่เป็นของเวียดนามปะ
มันเป็นอาหารเวียดนาม
เอาใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ช่วยบอ เมื่อกี้เขาบอกว่า พูดภาษาเวียดนามยังไงให้เหมือนว่าวิสาน
ใคร อ๋อเราเหรอ
ตุยยุยบาน
ตุยบาน
เจออแมนดา
เวียดนาม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อแมนด้า
ซินชา
is like a goddess.
ว้าว thank you, you're so
อืม
ว้าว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 
sweet.
She's mermaid.
Mermaid ใช่ค่ะ
Princess mermaid.
Mermaid Mermaid
Princess Mermaid
อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
We're having such a good time here.
เอาใหม่
อะไรคะ
เราไปทางนี้ดีกว่า จะได้ง่ายเออ
ทำไม อ๋อ ถึงแล้วค่ะพี่โอ้ยพี่กี้
ไม่เป็นไร it's okay
อ่ะ Hi bye Hi Jessie
ใครแต่งหน้าให้ด้าด้าแต่งหน้าเอง
ฝนตกที่เวียดนาม ไม่ตกนะทุกคนอากาศดีมากเลยอะ
ฟ้าสวยแต่เนี่ย
ฟ้าสวยมาก
อืม ฟ้าสั่งให้ฉันร้องนะ
ไม่ได้
ร้องเป็นไหม
สั่งให้อะไรนะ
กี้ร้องให้ฟังหน่อยท่อนหนึ่งเลย
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าข
เอ
เ
อง
อ
ออ
นี่ไง
Amanda is coming อุดรธานี yes
อืม
อุ๊ย
ค่
yeah
yes ค่ะ
ะ
yeah at the end of the month
first yeah
yeah thirty นะ we been thirty ค่ะ
first ใช่ใช่
thirty
we been we been
มีบินว่ะ
บีบินว่ะบี บิน on thirty นะคะ
we been at thirty
มีบุญบออร่อยค่ะแหนมเนืองเขาเรียกว่าเบนเก๋
หึ เบนเก๋
เบน
เบนเกย์
เบนกวน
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 ใช่เหรอใช่ใช่ปะ
มีคนถามว่า how you feeling about Vietnam?
ใช่
Good ค่ะ We're having so much fun.
We love
ย่า
มันเลิศมาก
คือ
ทุกคนเอ้ย
โม moment ที่เราจะไปต่างเมืองอะสิ่งที่เราอยากซึมซับก็คือ
real
street food
อืมใช่ใช่
food อะไรแบบ downtown อะไรอย่างเงี้ยที่แบบผู้คนไป
มันเป็นเออ market
อย่าผู้คนไปไปไปแบบใช่อืมเราชอบ
ไปใช้ชีวิต จริงๆ
อุ้ยไม่ได้หยิบอันนั้นมาเนาะขนมขนม
อะไร
กล้วย
กล้วยแบน
กล้วยแบนๆที่โอ้ไม่ได้หยิบมาไม่งั้นจะได้โชว์
กล้วยกล้วยแบน กล้วยแบน Yeah
รอชม vlog ที่บอกอะมีแบบ everything is
รอชมบล็อกโอ้ใช่ค่ะรอชม vlog เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้จะพูดเลยพูดถึงเรื่องร้องเพลงเนาะแม่เนาะ
อืม โอ้
ก็อย่าลืมนะคะติดตามกันค่ะ
ใช่ค่ะ พูดได้แล้วนี่เนาะบอกกับมา
พูดได้แล้วพูดได้
ใช่พูดได้
teaser แล้ว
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 เธอ
ร้อง
รอข้ามกำแพงอาทิตย์น
ฉันนี่บอกเลยฉันี้เขินมาก
คุณแม่บิดเบี้ยวไม่ไหว
ฉันเขินมากเธอคอยดูว่าแบบคนที่จะมาเซอร์ไพรส์แมนด้าคือใครฉันบอกเลยฉันเขินมาก
เขินมาก
ฉันเขินแบบเขินบิดเบี้ยวเลยเธอ
มาค่ะหนูหยิบมาโอเคเออ
อุ้ยข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ
สรุปก็คือเห็นไลฟ์นี้พยายามแอบ เห็นปะเห็นสุดๆ
สุดๆไม่เป็นไรค่ะ มันคือมันคือสิ่งหนึ่งที่แบบว่า
เห็นอะไรอะไร สิ่งมหัศจรรย์
สิ่งมหัศจรรย์ของ
สิ่งมหัศจรรย์
ของโลกนี้
โลก
ของโลกนี้
ค่ายมัน
ที่ทำให้ทุกคนเป็นไป
กับวันที่สิบสามนะคะขึ้นเครื่องบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงครึ่ง
สิบสามค่ะ
พี่แอนด้าคือคนที่ปลุกพลัง
ปลุกปลัง
ใจในด้านบวกของหนูเสมอ
ปลุกพลัง อุ้ยขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณ
ค่
ย
ค่ะ
ะ
รอชมการเดินแฟชั่นโชว์ครั้งนี้นะ
รอ
อแมนด้าร้องเพลง
คะทุกคน
ติดตาม
เพราะ ได้อยู่
แม่แรงนะ
ได้อยู่
หนูว่าหนูต้องออกอัลบั้มแล้วล่ะ
เออ
อัลบั้มคือสิบสองเพลงนะ
ได้อยู่ ซิงเกิลก่อน
ทุกคน
อุ้ยเขาบอก แม่ปุ้ยมาร้องข้าวกับเพลงกับด้า
<laughs> โอ
โอ้ย
้ ต้องมีนะต้องมีสักแมตช์นะ
เลิศ
เออ
แม่ไม่ร้องเพลงอะไรดี่วะ
แม
แม่ปุ้ยนี่ต้องร้องเพลงอะไรดี
เออแม่ต้องร้องเพลงอะไรแม่เหรอชาชาชา ชาชาชา
ชาชา
ลีลาศเหรอ
ว่าไปไม่ได้เลยได้ไหมเธอจะเขินแน่นอนจะเชื่อฉันแต่ฉันก็เขิน
เชื่อเขิน
เขินมาก
How many days in Vietnam? We're leaving on the thirteenth, so we have all day tomorrow to go explore.
Yeah.
เห็นรูปนี้แล้วคิดถึงตอน เอ็ม ยู เอาจริงๆนะมาเวียดนามครั้งนี้รู้สึกเหมือนไปเก็บตัวเอ็ม
โอ
ยู เล้ยอะ
แบบว่าลูกโป่งลูกโป่งเธอเหลือชุดอีกหลายชุดนะคะ
สนุกมาก ฝากติดตามด้วยนะคะ
สิ่งที่เราทำทุกอย่างนี้เพื่อแฟนคลับ
ถ
ใช
โดยเฉพาะเลย่นะ
ูกเธอเอาจริงๆมันเหนื่อยเนาะ
ใช่
มันเหนื่อยนะ
ตั้งแต่หาชุดตั้งแต่ถ่าย lookbook
ถ่ายรูป
ใช่
เออ
มันมีคนเกี่ยวข้องหลายฝ่ายต้องขอบคุณทุกคนที่
ใช่จริงๆ
ที่มาช่วยกันนะคะ
จริงแต่ว่า
จริงๆแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือเป็นเพราะแม่เอ็มนะคะ
มา
ค่ะเป็นเพราะ
ทุกมันมันเป็นการฟื้นฟื้นวะมันเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนนางงามแล้วก็
อ๋อ
เอาจริงแล้วเดี๋ยว
มีมา
มันถือว่าเป็นการครบรอบในการไปประกวด
อ๋อใช่ปี
หนึ่งปี
เอ
หนึ่ง
อปีหนึ่ง
กับการออกนอกประเทศ
แล้วมันมันคือครั้งแรกที่เราได้ออกนอกประเทศด้วยเนาะแล้วก็มา
ใช่
ใช่
ทำงานแล้วก็เออเราก็อยากจะแบบ
เอออยากจะคืนกำไร
อืม
อะไร
<laughs> คืนทุนได้ไหม
เอาไปถึงร้อยสิบชุดเธอสามวัน
อืม
เธอก็จะสามวันไหม
สามวันก็จุกอยู่
เพราะว่าถามว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเอามาได้อีกก็เอามาอีก
อืม
เปลี่ยนวันละห้าชุดยังได้เลยจริงๆเออแต่ว่าก็นั่นแหละ
อืม
ขอไปนั่งกินกาแฟก่อน เต็มที่มา
ทุกคนมันจะมีแบบรูปหนึ่งชุดหนึ่งที่แบบ ต้องรอดูนะ
อืม
ใช่เป็นลุคที่ฉันชอบมาก
รูปที่แบบเอฟโอ
คำ วันนี้ไปก่องานอะไรคะวันนี้มีเดินแบบที่เวียดนามนะคะ เป็นแบบดีไซเนอร์เขาดีไซน์ ก็คือชุดอะใช้เวลาสิบวันปักมือสามคน
ใช่ใช้ช่างสามคน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ ช่างสามคนปักสิบวัน
เดี๋ยวค่อยแสกกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาปักลิงก์ให้นะคะเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ให้ในเพจพี่ด้านะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้แชร์ไปในเพจนางงามด้วยเผื่อใครอยากจะดู
ฉันไปใครอยากดู
อุ้ยเราวันนี้จริงๆเราชอบเวทีนะชอบเวทีชอบไฟ
เวทีเลิศมากไฟเลิศมาก
มันดูแบบ มันจะพูดว่าไงดี
มันส่งเสริมมันแบบ
เออมันดูแบบดูเลิศอะ
ผลัก เออ
ดูเป็น fashion week ดูเป็นแบบเลิศรู้เลยว่าดีไซเนอร์เก่ง
อืม
ใช่
ยังไงหนูต้องหนูต้องติดก่อนสิใช่ไหม
ทีมงาน นี่ เดี๋ยวอะไรนะ
หนูต้องติดก่อน
ใช่
ติดตรงไหนติดตรงกระจกอะ
ติดยอน
ติดย้อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าย้อนมันจะสั้นไหม
อืม
ต้องย้อนย้อน
from Philippines Mabuhay ค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคน
เดินสับๆให้พี่ดาวสะพรึงไปเลยได้ค่ะ สักให้ค่ะ
สับ
เธอฉันอยากจะเห็นรองเท้ารองเท้าเลิศ
ติดแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่เหมือนนะอยากให้เห็นเลย
อ๋อเห็น detail
เห็น detail ชัดๆอ่า
อ๋อรองเท้ารองเท้าเลิศมาก รองเท้าก็คือพูดได้ไหมไม่ได้แหละ
อ่าพูดได้
มันเขามันเขาก็คือที่บอกไปว่าชุดต้องปักกับมือใช่ไหมคะ
รองเท้า
แล้ว
รองเท้าก็
ด้วย
ก็เช่นกัน
ปักกับมือเหมือนกัน
เช่นกัน
เลิศมาก
อย่าให้โดนน้ำนะคะเดี๋ยวคนเวียดนาม
ตกใจเหรอ
ตกใจเดี๋ยวหางออกแม
รู้ว่าเป็นเงือกอื่ ม
ลำบากใจมากเลยอะ
แบรนด์อะไรเดี๋ยวค่อยบอกนะคะ
แล้ววันนี้ไปถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำอะหุยเกือบแบบ
เกือบโดนน้
อืมเกือบโดนน้ำแล้วอะ
อ๋อพี่ปอนแกล้งเหรอเราจุ่มจุ่มแกล้ง
แม่นั่นแหละผลักหนู
ไม่ฉันไม่ทำอะไรเออเฮ้ยวิวข้างหลังคือดีเนาะ
นี่ Are you jet lag? No, there's no time difference.
ำ <laughs> not jet lag ไม่เอ็ม
No,
jet lag ก็คือกินเยอะขึ้น
not jet lag. แต่ว่าติดเลยไหมหนูติดเลยก็ได้นะ
ติดเลยติดเลยติดเลยอ๋อไปติดที่ห้องน้ำใช่ไหม
เอามา ใช่ได้ไหมคะ หรือว่าติดข้างๆนี้แหละแป๊บ
ได้
ได้
เดียวเดี๋ยวมา I'll be right back, just have to put hair in.
อ่า อ่า แป๊บหนึ่งค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ
นางไปเล่นกลก่อน
แม่
one second นะคะ
ปักตาแตกไหมมันไม่ได้ปักตาแตกขนาดนั้นทุกคนแต่ว่าด้วยชุดด้วยอะไรอะแม่รู้สึกว่ามันเลิศ
We have to look นะ to see the view
พี่คะ
ค่ะ
ทำยังไงดี
แป๊บหนึ่งนะแม่เอ็ม
อะไร
ต้องคุยกับอันนี้ด้วยให้เขาชมวิวเพราะ
งั้นเอานี้ออกก่อนได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะวิวสวยไหม
We love you Amanda obdam from Philippines thank you ค่ะ
Thank you. Mahal kita.
ภาษาอะไรเวียดนามบอก
เอ่อฟิลิปปินส์แปลว่า
ฟิลิปปินส์
I love you.
Walk
I love you เดินกี่โมงประมาณหก
walk
Rabia
ทุ่มครึ่ง ค่ะ
taught me.
อ๋อ
อืม
ลาบิยาสอนเหรอ
ใช่
I love this view ใช่ very stunning view นะทุกคน everybody you see the sunset สิ
ใช่แล้วก็ มองตรงไปนะทุกคนก็จะเห็นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลง
yeah this
อาหารเวียดนามผลจุโลกเยอะจริงไหม
คุณแม่คะ
ไม่ค่อยหิวน้ำนะ
ชิ้นเดียวพอไหมคะ เอาอีก เอาอีกก็บอกจะได้ติด
แป๊บนึงแป๊บนึงหันไฟก่อน
ไหน ลองดูสิ โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงนะคะ แม่กับพี่บอลเดินด้วยไหมคะ
มันจะได้ดูไม่หนักเพราะว่า
โอ้มา
ชิ้นเดียวพอค่ะมา
โอ๊ย
อืมได้ได้
มันหนักเนาะใช่ไหมพอไหมคะ
My baby you look so smart thank you ค่ะ
พอแล้ว
อืมได้เลิศ
เออ ดูแบบเรียวๆเนาะ
อืมเร็วๆ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
วิวสวยนะทุกคน Amazing วิวมากเลยนะ เลย
I'm back I'm back โอ้ยพี่จุ๋มจิ๋มโทรมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
เป็น มา มาค่ะ
อ่ะเบียดเอียงไปตรงนี้ก่อน โอเค
แล้วแล้วขึ้นไปไหนห้องได้ จะมีการแล้วเหรอ
พี่จุ๋มจิ๋มหลงทาง
ซึ่งลงทาง
อ่า
ไปบอกใหม่แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาชั้นสิบสอง